ฮะ
เออต่อไปดิ เออ นี่ ถูกต้อง <laughs> เพื่อให้ใช้ธนูนี่เองโอ๊ต เข้าใจละ หมดใจกันปะ มันไปรีเลือดแล้วนะเหรอ
ไอ้คิงไปไหนอะเตอร์
ให้กับยูล่างเนี่ยกะ
มาทิ้งวะ
นะฮะ อยู่ไกลอ่ะ มาลบอยู่อ่ะ
มาดิจะรอทำหอกอย่างอะ
รอคิงนะกะ
มันนี่เลยเนี่ย
ไหน มาแล้วก็บอก
มาแล้วไอ้เหี้ย
อย่าอยู่ไกลมากอะอยู่ใกล้ๆเอา
จรวด น้ำแข็ง
จริง damage มันอันนี้แข็งขึ้น มันตีเบาลงอ่ะ เอาง่าย
นี่ตูมนี่ตูมนี่
เอาโอเค
ไปแล้ว
จริงด้วยว่าอย่างที่เราคิดไปเลย เลือดลดเรื่อยๆหน่อยระวัง
โดนอะไรอย่างเนี่ยโอ้โหพื้นน้ำแข็งอ่ะ
จริงด้วยว่าทุกครั้งที่มันเลือดกลับมาเต็มอ่ะถึกขึ้นเรื่อยๆ
วงไปไหนวงไปไหนหน่วยมันไปไหนกูจะยิง
แล้วกูออกไม่ได้เนี่ยกูทำไงยังไง
4 กับ 14นะโอเค
เชี่ยหาออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ เออได้ละ
โอเคหายไปแล้วหายไปแล้ว ใช่อย่างวะเนี่ย ไปปล่อยหมีแพนด้าแล้วถอย
เยี่ยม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 
ไปลงแล้วลงแล้ว
ไปล้มแล้วซ้ำซ้ำ
มาติไปไหม
เดี๋ยวรถเป็นน้ำ โอเคอภินิหารละ
ถอยถอยถอย กลัว
โอ้โห
ของมันมีพื้นกำแพงอ่ะสปีซี่ละ
วิ่งเลย
นี่น้ำแข็งอ่ะ ไม่ได้มาละ
เข้าไปตีมได้ อย่ามาใกล้กู
โอ้ยไอ้เชี่ยโดนเลยกู
เดินหน้าอย่างเดียวห้ามถอยหลังวะ เอ้ยเอาละเอาละเอาละ ด้านหลังมันน่ะจุดอ่อน เอ๊ะ
ปล่อยไฟแล้วปล่อยไฟแล้ว หน้าเดียวหน้าเดียวไฟกี่ทีละไปแล้วไป
เยี่ยม ช่วยกับ damage แล้วก็
ตี โดนไปดิโดนไปดิ
เฮ้ยออก ไม่ท่าแล้วว่าไอ้สัส
บีมบีม โอ้ยไอ้เชี่ยโดนอยู่ โอ้โหตายเลย
กูถึงเอาหินมาไงวะ <laughs> มีเกาะ เปิดเกาะแล้วยืนแท้งเลย ใช่ไหมวะ เออ โคตรแรง
ไปไป
ออกไม่ได้อ่ะ โอ๊ตโอ๊ตระวังนะ
หายไหมหายไหมไม่รู้หายไม่รู้
มึงระวังนะ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
เงียบเงียบเงียบ
อะไรวะเนี่ยโอเค
ใช่อะไรวะ อ๋อ
กวดกวดเผาอยู่เผาอยู่
โดนอยู่
必要な方がいるはずです。
เฮ้ย
กวดกวดเผาอยู่เผาอยู่
เข้าบัดได้อ๋อ
ไปยิงเอง โอ้ยเอ้ยนี่ทำละ วงนอกนะวงนอกกูอะ
เออ
วงนอก
อยู่วงในละคนวงในไป
หมดละ
มดไอ้หยังมึงมดไอ้หยัง
เฮ้ยมดที่ไหนวะมด
เต็มหน้ากูอยู่เนี่ย
เอายังโอ้ย
ไอ้
ต้องลงสกิลนี่ต้องแดดกันด้วยเนี่ยตอนแรกก็รู้ว่าแบบแดดละ
ไปโอ๊ตมา เอาโบ
อายุอายุอายุ อายุแล้ว
โอเคแยกแยก
กวดกวด
เอาละกู
ถอยถอยถอย โอ้ย เอาไฟละลายมันได้กับว่าตรงเนี้ย
ไม่ได้
มาเดี๋ยวดิ
ไม่ได้ไงเนาะ
โอ้โหได้วะไม่คิดถึงเลย
โอ๊ตโอ๊ตเล็ง กูใช้ตัวหินอ่ะแล้วกูใส่เกาะแล้วกูก็ยืนอันนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วว่าแทงมึงบ่เชื่อฮะโอ๊ต
เฮ้ยไปแล้วมา ไปไป
อือหือแรงว่ะโอ๊ต
เผาเผา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เร็วเร็วเร็ว มาติ ระวังดีกว่าเดี๋ยวไว้
โอเค เผาไปเผาไป
เร็วเร็วเร็วมันกวนน่ะ
ไม่แตกสักทีอ่ะ อันติกูไม่มีว่ะ
อย่างวะเนี่ยกวน
ไอ้ท่าเวนนี่มาอีกแล้ว มาวิ่งหนี โอ๊ตวิ่ง
กูวิ่งออกนั่นหลัดอะ
วิ่งออกทำไมวะ วิ่งข้างในดิสนุก
ออกมันวิ่งออกมันเหมือนโดนเว้ย
เออแต่ถ้าเขาออกห่างบอสมันจะยิวไงเข้าใจป่ะ
มันก็ เออยังไม่เห็นด้วย
มาโอ๊ตมา
เฮ้ยไปไฟกัน เฮ้ยอันตีมาแล้วบวกไป
แน
แตกแตก่ กติยัด แตกแน่นอนแตกแน่นอน เรียบร้อยโอ้
ก็แค่นั้น
โห easy ว่ะ
easy ว่ะตัวเก้าตายอยู่คนเดียว
โน่ตายฮะ
มาตายพ่องแล้ว
ตายแล้วเนี่ยพวกแกแล้ว
โอเคตัวที่3